สวัสดีครับทุกท่านครับ ตอนนี้เรากำลังมาอยู่ที่สวนนะครับ ที่เรากำลังจะตัดไม้ยูคานะครับ ตอนนี้ คนงานก็เริ่มมา ดำเนินการแล้วนะครับ นี่ ถือว่าตอนนี้ไม้ยูคาสวยๆนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ โอ้โหต้นงามๆนะครับ อันนี้เอาไป ทำอะไรได้เยอะแยะเลยนะครับ ต้น ใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ นี่นะครับ หนุ่มชื่ออะไรครับเนี่ย คำเกิงนะคุณคำเกิงมาตัดไม้นี่ ต้องใช้เลื่อยไฟฟ้าช่วยนะ <laughs> โอ้ไม่งั้นไม่ไหว นะครับ กว่าจะหมดนี่เอาเรื่องเลยนะครับ เป็นไงนะ เลื่อยมีปัญหาอะไรเอ่ย นี่ ไม่ค่อยติดนะหัวเทียนสะดุดใช้หัวเทียนป่ะ อ๋อเครื่องมันอยากลวนนะ แต่คนอยากทำเนาะแต่เครื่องมันอยากลวน <laughs> นี่ครับโอ้ใช้เลื่อยสองตัวเลยนะ อันนี้ถือว่า เลื่อยแบบนี้ก็ทำให้เราประหยัด ทำไมไม่ใช้ตัวใหญ่ล่ะจ๊ะ
ตัวใหญ่ก็ไม่ติด
ตัวใหญ่ก็ไม่ติดว่ะ ทัตกรรมดูอยู่นะอย่าลืมนะ ต้องเอาเครื่องไปดูหน่อยนะ <laughs> นี่นะครับ นี่มาแล้วหัวเทียนขัดมั้งเปล่า นี่ เอาใจช่วยเอาใจช่วยเอาพ่อปูช่วยหน่อยนี่ พ่อปูช่วยให้มันงานคล่องสะดวกสบายนะ ดึงโชคสักหน่อยดึงโชคสักนิดนึงนะครับ นี่ตัวใหญ่ด้วยถ้าตัวใหญ่นี่ง่ายเลยเนาะ ปืดปืดปืดจบนะครับ นี่ คุณมัทนานี่ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง เขาทดสอบฝีมือครับ ทดสอบฝีมือช่างก่อนว่า ต้องแก้ปัญหาได้ทุกจุด นี่อันนี้ก็เป็นใช้มือเราทำไปก่อนได้แต่ก็จะเมื่อยหน่อย นะครับ เดี๋ยวก็จะโล่งครับบ่ายๆก็จะโล่ง พอเดี๋ยวให้เครื่องติดนะ เดี๋ยวให้เครื่องติดนะรับรองสบายบือเลย ถ้าเลื่อยไฟฟ้าติดนี่ไม่ต้องห่วงครับปืดปืดปืดนะครับเรียบร้อยแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเนรมิตสวนแห่งนี้ให้เป็น พันไม้ต่างๆที่จะเอามาปลูกนะครับ เห็นคุณ <laughs> มัทนาขยันมากเลยนะครับ ทำสวนด้วยตัวเองชื่นชมนะครับชื่นชม เดี๋ยวดูพี่ตุ๋มบ้างนะครับพี่ตุ๋มก็ยัง อาศัยให้ คนมาช่วยนะครับ และเดี๋ยวก็ตัวเองก็จะ ลองหัดทำไปด้วยนะครับ ตอนนี้เริ่มเพาะพันธุ์ไม้ดอกไปก่อน ทำไปแบบง่ายๆนะครับ ทำไปแบบง่ายๆทำจากง่ายไปยาก และเดี๋ยวคิดว่าทุกอย่างมันก็ได้เรียนรู้ พอเราเรียนรู้ปั๊บอีกสักพักหนึ่งนะ ผมว่าสนุกนะครับ สนุกแน่นะครับ เพราะว่าชาวสวนเนี่ยเขาบอกว่ามันต้องอยู่กับ แดดอยู่กับลม นะครับ ก็ถือว่า <laughs> น้องต๋อมมาชมด้วยนะครับ น้องต๋อมเป็นยังไง เดี๋ยวมาเพาะพันธุ์ไม้นะครับ ช่วยสอนผอ.หน่อยเด้อ นะครับพอเห็นน้องต๋อมนี่ก็เป็นนัก เพาะพันธุ์ไม้ดอกนะครับ สวยงามนะครับ เห็นว่าเอาขึ้นเฟซมีคนสนใจมาซื้อพันธุ์นะครับ มาซื้อพันธุ์ที่ขยาย ก็ถือว่าเป็นงานอดิเรกนะครับ แต่ผมเองคิดว่าถ้ามันทำเป็นมันก็สนุกนะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะเริ่มไปซื้อ กระถางไปซื้อกรวดไปซื้อดินนะครับ ที่จริงเดี๋ยวเราจะเอาดินมาลงก็ คงจะ ได้ดิน ดีๆนะครับ ปลูกอะไรคะอ๋อตอนแรก นี้คิดไว้ว่าจะลงดินก่อนนะต๋อมแล้วเดี๋ยวก็จะเอาพวก ไม้ยืนต้นเนี่ยไม้เนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดู เดี๋ยวจะเอาต้นบารมีมาบ้างละ จะเอาไม้สักบ้างละ ไม้พยุงบ้างไม้ดงไม้ดอกนี่ก็จะเอามานะครับ สวัสดีครับท่านนายกวัฒนา <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะ จัดการกับไอ้ตัวยูคาก่อนเพราะถ้าเกิดยูคาเนี่ย ถ้าเกิดเก็บเขาไว้เนี่ยเขาก็จะแย่ง ปุ๋ยแย่งอาหาร ทำให้ ต้นไม้อื่นไม่โตนะครับ ก็ เป็นการดำเนินการไปก่อนพอปูช่วยหน่อยให้มันติดง่ายๆนะ จะได้ทำงานให้รุ่ร่วงนะครับ ทำเกิงใช่ไหม ทำเกิงก็จะได้ ไม่ต้องออกแรงตัดไม่งั้นโอ้โหมีดอิโต้นี่รับมาหรือเปล่านี่ รับมาเนาะ <laughs> เขาบอกเห็นไหม ก่อนที่จะออกมาทำสวนก็ต้องรับมีดก่อน เพื่อมันจะได้ ฟันง่ายๆเพราะถ้าเกิดต้นไม้เนี่ย ถ้าเรามีคมมีดที่ไม่คมเนี่ยก็เหมือนมีข้อโต้แย้งเขาไม่ยอมที่จะ ล้มง่ายๆนะครับฟันไม่เข้านะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ ใช้มีดสับๆก็ ไม่สู้ตัว เลื่อยนะครับ เลื่อยไฟฟ้านะครับเลื่อยน้ำมันนี่แหละครับ นะครับ ที่จริงก็เสียดายนะเสียดายต้นยูคาอยู่ มันต้องช่วยกันสองคนไหมแบบดึงโชคคนหนึ่ง ดึงโชคดึงโชคแล้วก็ดึงให้มันเหมือนน้ำมันมันสะดุดอะ เนาะ เหมือนขี่มอเตอร์ไซค์อะนะสมัยก่อนเราขี่มอเตอร์ไซค์เราก็จะเริ่ม เรียนรู้วิธีการว่าน้ำมันมันบางทีมันลงไม่ค่อยต่อเนื่อง นมหนูตันหัวอะไรนะ หัวเทียนบอด อะไรประมาณนี้นะครับ ชมไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เนี่ยเอาลงออกหมดแหละ ตรงนี้นะครับนี่ก็ต้นยูคาต้นใหญ่ แนวนู้นก็อีกแนวหนึ่งทั้งหมดเลยนะครับ กว่าจะตัดหมดก็คงจะเย็นนั่นแหละนะ นี่ปึ๊บไปแล้วลงไปแล้วอีกหนึ่งต้นนะครับ นี่ครับ หลายยกเลยนะเป็นการดึงข้อ เดี๋ยวจะหาดินมาลงนะ นี่เห็นไหม ต้นสวยๆต้นสวยๆนะครับ เอาไปทำอะไรได้ตั้งเยอะ นะครับ เดี๋ยวกิ่งเล็กๆเราก็จะเอามา เลาะไว้ปัก อะไรต่อมีอะไรนะครับเป็นไม้ค้ำยันได้ดีมากต้นยูคานี่นะครับ ที่จริงพวก ผักอะไรที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์นิดหน่อยก็จะกลายเป็นปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยนี่ก็ไม่รู้ อะไรบ้างเยอะแยะไปหมด เดี๋ยวเรามาค่อยดูตอนโล่งๆกันอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ ถือว่า ยังแก้ปัญหาเรื่องเครื่องจักรอยู่นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะครับมาติดตามชมนะครับ บ้าน ท่านนายกก็อยู่ตัวใกล้ๆนี่เองนะครับก็กำลังพัฒนาตรงทางเข้า นะครับ ท่านก็ อะไรอะ สะสาง พืชหญ้าที่มันรกๆอยู่ตรงบริเวณข้างขอบกำแพงนะ เดี๋ยวก็จะทำ คงจะลงสวนไม้ ไม้ดอกไม้ประดับอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะทำให้มันสวยงามนะครับ ก็ถือว่าเป็นนักพัฒนาอีกท่านหนึ่งนะครับ ทำบุญ พัฒนา หมู่บ้านแล้วก็ เลาะ แวะเวียนไปทำที่ วัดที่อะไรก็ว่ากันไปนะครับท่านนายกใจบุญ นะครับท่านนายกพัฒนาใจบุญ แล้วครับช่วยเหลือ พี่น้องที่ ต้องการ ความช่วยเหลือสารพัด โอเคครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวเราก็จะพัฒนาตรงนี้ต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนครับ ไว้ว่างๆไว้มาติดตามกันใหม่สวัสดีครับ